สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สนามบันแพงครับผมพอกับนนท์ชนนท์พล Official ครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ตลาดอาม่านะครับ ตลาดอาม่าพันสุข นะครับพี่น้อง ไม่กินข้าวครับแล้วก็ย่างเลาะจักหน่อยพี่น้องครับ ของหลายครับ ของหลายพี่น้องบรรยากาศ โคตรดี อ่าเดี๋ยวเราผลไม้ หลายครับ บรรยากาศก่อนเข้าหลังเวที ที่แห้งหลายครับ ผลไม้ โอเคมาเอาเงินเดือนแซ่บเลย ตลาดง่ายเติบครับพี่น้อง บรรยากาศ ตลาดสดตลาดสดตลาดเปิดเบิดมือ ขายของกินครับ นะครับบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องบัดนี้ เมื่อกี้ตลาด พื้นที่ก็ถือว่ากว้างครับ ที่จอดรถก็เยอะ เมื่อจะเป็นพื้น หิน หินคอนกรีต ฝั่งนั้นจะเป็นบ้านจัดสรรครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งของแล้วครับพี่น้อง มีเบิดอย่างไข่ <coughs> ไข่เจียวทรงเครื่องน้ำ ว่าจะเป็นปิ้งไก่ อันนี้อันนี้ทอดหอยครับ ลม แมงทอด ซื้อแมงมากินเลย ซื้อแมงก่อนพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาเนี่ยสามอย่างรวมกัน พี่น้องนี่ ชิลี
อะไรจ๊ะ
รวมกันเลยครับสามอย่าง
สี่อย่างก็ได้นะ
บ่ครับเอาสามอัน
ได้หมดกินเป็นอ่ะ
โอเค
ขอก็แค่ซื้อก็ดีใจแล้ว
<laughs> อ่า จิลีดพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนี้แมงสดิ้งแล้วก็ดักแด้ครับ สามอย่างห้าสิบ
ได้ยางในย่างไปข้างใน อันนี้ขายจังไหนนี่ อ่าเริ่มสามสิบสามย่างห้าสิบจ้ะ
พูดครับพี่น้องเวทีเขาอยู่พุ่นครับ
จ้า
เดี๋ยวกำลังจะย่าง
ได้
แวะซื้อแมงทอดครับ หน้างานก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าประมาณนี้ครับพี่น้อง
สี่รุ่นวาง เอาสามย่าง
ไปครับเดินไปเวทีก่อน เพื่อจะไปขายน้ำ ไปเดิน บรรยากาศกับหน้าเวทีครับ เอาจะเป็นประตู สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> สังกะสีร่อม เรียบร้อยครับมื้อนี้ห้องน้ำก็สะดวกอยู่ครับ ห้องน้ำอยู่หลังเวที ตลาดอาม่าพันสุขนะครับ ถนนธัญบุรี ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนี่บองดู นะครับ อันนี้ตู้ขายบัตรพี่น้องเขา บ่แน่ใจว่าบัตรเท่าไหร่ครับบ่แน่ใจ ตอนนี้เวทีห้องกะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ฟังเพิ่นจะไปห้องน้ำครับเพิ่นก็อ้อม อ้อมสังกะสีฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งให้ฝั่งหนึ่งให้หมอลำ ฝั่งหนึ่งให้คนเบิ่งนะ นี่ครับเวที มื้อนี้ถือว่าสถานที่สะดวกครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้กำลังใจครับมาม่วนนำกันมื้อแลง อ่า นี่ แล้วแล้วล่ะพี่น้องซ้ำแล้วแล้วเดี๋ยวจะขึ้นขั้นหน้าครับเป็นขึ้นขั้นหน้าขึ้นไฟจักหน่อยก็แล้วแล้ว อืม สมบูรณ์แบบครับพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนพื้นที่พี่น้องป้าแต่สังกะสี กว้างเลยครับผ่านคนเต็มนี่นี่บ่ต้องห่วงเลยครับแมลง พี่น้องเข้ามาเต็มเดินนี่คือบ่ต้องธรรมดา จุได้เป็นหมื่นเนี่ย <coughs> ว่ากว้างใหญ่อลังการ วันนี้เราจะเป็นภารกิจตามหาเต็นท์เจ้าของอยู่ไส หลังเวทีของก็สิ แล้วแต่มือครับแล้วแต่สถานที่นะครับ พูดนะ พี่หลามมาเยือนต้อนรับอย่างดีเลย <laughs>
สวัสดีไอ้
สวัสดีครับ
หัดโดนหรอบ่
โดนแล้วตั้งแต่พูน
ถึงเสียเศร้าบ่
ตั้งแต่ประธานได้แจ้ง
กินเขากินปลาไปเลย
เรียบร้อยครับผมตลาดน่ากินหลายๆเด้อ น่ากินหลายๆอยู่ตลาด ต้องปันปันนะครับ ครัวเขาอยู่ทางพี่พี่น้องครัว รถครัวอยู่ทางนี้ นี่ครับบรรยากาศเรา โอ้สุดยอด แจ๋ว เดี๋ยวพี่น้องเต้นเขาอยู่นี่แหละ อันนี้เป็นของอันนี้เราจะเป็นล็อกของพี่ต้นนะครับ อยู่อยู่ในจังหน่อยพี่น้องบรรยากาศในจังหน่อย ครับด้านหลังเวที ครับ ทุกอย่างก็ทีมงานเราก็เตรียมแล้วพี่น้องเตรียมจัดแล้วตัดของวางแล้ว เต้นขอกเต้นคนก็ เรียบร้อย รถทีมงานเราจะจอดทางฝั่งนี้นะครับรถชนตัวรถ จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดอันนี้รถเขาจอดนี่ครับ เดี๋ยวพ่อคำมอดอันนี้รถพี่ต้น อวยไว้เนี่ยวินเนี่ย ถือว่าสะดวกสบายครับพี่น้องมื้อนี้ ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก็ครบครับ ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก็ครบในห้องน้ำครับ ห้องน้ำสะดวกมากกว่านี้คือฝั่งหนึ่งใส่หมอลำ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งข้างนอกใส่กับคนที่มาเบิ่งหมอลำครับให้พี่น้องเขาที่มาชมหมอลำพื้นนี่เขา ส่วนบรรยากาศข้างหลังจะเป็นบรรยากาศทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ หลังเป็นบรรยากาศทุ่งนา เพิ่นก็เฮ็ดนากันนะครับพี่น้องเท่านี้ก็ได้ มันมีน้ำตลอดเนาะพี่น้องเนาะมันมีน้ำเป็นน้ำคลอง เขาเจ้าก็เฮ็ดนาได้ ถือว่าเฮ็ดได้ตลอดปีแหล้วครับเพราะมีน้ำ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องเลาะชมงานครับ เลาะชมตลาดเลาะชม หน้างานเลาะชมเวทีเลาะชมหลังเวทีนะครับพี่น้อง ตลาดพันตลาดอาม่าพันสุขนะครับ คลองหลวงปทุมธานีครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปนี้เด้อสนับสนุนเด้อพี่น้องด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ